สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการ รับพัสดุนะครับ เป็นเมล็ดผักหวานนะครับ สั่งจากเพจนะครับ100 เมล็ดนี้ก็ค่าส่ง 70 เป็น 170 บาทนะครับ เก็บปลายทาง เรามาดูว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ ปั๊บ <coughs> โอเค นี่ครับหน้าตาเมล็ดผักหวานจะเป็นอย่างนี้ โอ้โห มันเมล็ดใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับเมล็ดผักหวาน เดี๋ยวจะไปลอง ปลูก อันนี้มันมีวิธีปลูกด้วยนะครับ นี่ครับมีวิธีปลูกมาให้ด้วย นะครับ การปลูกผักหวานนะครับ ลักษณะทั่วไปของผักหวาน ผักหวานป่าเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีความสูงได้สูงสุดถึง 13 เมตร แต่พบโดยทั่วไปเป็น พุ่มขนาดเล็ก เนื่องจากมีการเก็บ อยู่ตลอดนะครับ ทำให้ขนาดลำต้นไม่สูง ชอบแดดรำไร ถ้าอยู่ในที่ อยู่ถ้าอยู่ได้ไม่มีพี่เลี้ยง เช่น แขบ้านตะขบนะครับ ลำไยน้อยหนามะขามเทศจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ การเพาะชำ ก่อนนำเมล็ดไปเพาะเนี่ยให้ใช้กระสอบป่านหรือผ้าขนหนูชุบน้ำ ให้เปียกชุ่ม ให้เปียกนะครับ มาคลุมไว้ประมาณ 7-10 วัน อ๋อ คลุมเมล็ดไว้ก่อนนะครับ รดน้ำตอนเย็นทุกวันให้เปียกและมีความร้อนอบให้เมล็ดแตกแต่ห้ามตากแดดนะครับ หลังจาก นั้นใช่ไหมหลังจากน้ำ นำเมล็ดไปเพาะในกระบะทรายล้วน โดยวางเมล็ด ในแนวนอนให้อยู่ในดินนะครับ2ส่วนพ้นดินขึ้นมา1ส่วน รดน้ำเฉพาะตอนเย็น ทำหลังคามุงให้โดนแดดรำไรและพยายามไม่ให้ถูก น้ำฝนนะครับ จะทำให้ราก หงิกประมาณ 10-15 วันรากเมล็ดผักหวานจะงอกยาวประมาณ 1-2 นิ้ว ขึ้นอยู่กับความลึกของกระบะทรายด้วย นะครับ ให้ย้าย ลงถุงเพาะชำหรือปลูกได้เลยนะครับ ในระยะนี้ยังไม่มีใบงอกออกมา แต่สามารถย้ายชำได้เลย หากรากยาวมากจะย้ายชำยากนะการย้ายกล้าให้ใช้พลั่ว ตักลึกๆ เพื่อให้ได้ดินร่วนนะครับ ค่อยดึงเมล็ดขึ้นมาอย่าให้รากช้ำนะครับ การชำในถุง เรือนเพาะชำแดดรำไรไม่ให้ โดนแดดแรงนะครับ รากผักหวานจะยาวมากนะครับ วัสดุผสมดินเพาะเป็นดินผสมปุ๋ยคอกและ แกลบดำนะครับ แกลบที่เผาแล้ว จะได้ไม่เกิดเชื้อรา ใช้ตะเกียบ จิ้มถุง ดินนำ ทางรากผักหวานก่อน และกดดินด้านข้างให้แน่นนะครับ โดยให้เมล็ดโผล่เหนือดิน ครึ่งเมล็ด รดน้ำเฉพาะตอนเย็น เมื่อมีใบจริง 4-6 ใบนะครับ จึงย้ายปลูกได้นะครับศัตรูสำคัญของผักหวานคือหอยทาก และจิ้งหรีด ป้องกันโดยการโรยชากันหอยเชอรี่รอบๆถุงเพาะชำเพื่อไม่ให้หอยเชอรี่เข้ามาได้นะครับ การนำไปปลูกในหลุม กรณีไม่ชำในถุงเพาะนะครับ พื้นที่ปลูกต้องอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ มีพี่เลี้ยง มีแดดรำไร ผักหวานไม่ชอบแดดจัด กรณีปลูกในหลุมเลยนะครับ เมื่อฝนชุก หรือสามารถดูแลรดน้ำได้ก่อนจะย้ายกล้าจากกระบะเพาะ ต้องเตรียมพื้นที่ปลูกก่อนด้วยนะครับ การขุดหลุมขนาด 30 คูณ 30 เซนติเมตร แล้วนำดินผสมปุ๋ยคอกเก่ามารองก้นหลุมและกลบดินทับอีกชั้น แล้วนำเหล็กขนาดเท่าตะเกียบ แทงลงในดินเพื่อนำทางนะครับ เพื่อนำทางรากผักหวาน และนำเมล็ดลงไปโดยไม่โผล่เหนือดินครึ่งเมล็ด กดดินรอบๆรากให้แน่นนะครับ 2. ตัดหัวตัดท้ายขวดน้ำอัดลมมาครอบเพื่อป้องกันไก่หอยทากและจิ้งหรีดรดน้ำ 2-3 วันต่อครั้งนะครับผักหวานควรปลูกในร่มไม้เช่นลำไย หรือปลูกไม่มีพี่เลี้ยงก่อน 1-2 สัปดาห์เช่นแคบ้านน้อยนาชะอมมะขามเทศ ให้หลุมผักหวานห่างโคนต้น 50 เซนหากไม่มีร่มให้ใช้สแลนคุมแดดนะครับผักหวานชอบปุ๋ยคอกนะครับให้โรยรอบๆโคนต้นแต่อย่าให้สัมผัสโดยตรงนะครับ ในปีแรกผักหวานจะไม่โต ส่วนมากจะสูงไม่เกิน 30 เซนและเริ่มโตเร็วในปีที่ 2-3 ควรตัดยอดไม่ให้สูงมากจะทำให้ ลำบากในการเก็บนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองดูนะครับ แต่วันนี้ยังต้องไปเตรียมถุงยาวก่อนนะครับ ถุงยาวนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเตรียมพื้นที่ก่อนครับ